สวัสดีเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วกับงานซ่อมนะครับ กับช่างบ้านๆ ตัวนี้ส่งมาจากพัทยานะครับ ก็ส่งมาด้วยอาการไม่รันนะครับ ลูกค้าเคย ส่งซ่อมแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ยังใหม่อยู่นะครับ ใหม่มาก ก็ไม่น่าจะใช่ตัวนี้ ลูกค้าน่าจะมีหลายตัวมากนะครับ น่าจะเป็นตัวแทนร้านค้าขายเครื่องนะครับ ก็น่าจะเป็นเครื่องของลูกค้านะครับ ผม เดาเอานะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้น โอเค ตัวนี้เครื่องของลูกค้าเปิดติดนะครับ แต่ว่าเครื่องไม่รันนะครับ ผมเสียบไฟ AC เข้าไปแล้วไม่มีปฏิกิริยาอะไร เดี๋ยวมาแกะดู นะครับ ข้างในว่าจะมีอะไรเสียหายบ้างในส่วนของ AC นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันครับ ครับหลังจาก คลิปเมื่อกี้ไม่มีเสียงนะครับ เนื่องจาก แบตของตัวไมค์หมดนะครับ เอาใหม่นะครับ ตัวนี้ผม ตรวจเช็คแล้วนะครับ ก็จะมีฟิวส์นะครับช็อตขาดนะครับ ก็ต้องไปดูจุดอื่นนะครับว่ามันมีอะไร ช็อตเสียหายตรงจุดไหนนะครับทำไมฟิวส์มันถึงขาดได้ นะครับ ก็ฟิวส์ขาดฟิวส์ระเบิดเนี่ยทำให้ตรงชุดเนี้ย ชุด opto นะครับ ตรงเนี้ยจะมี R อยู่1ตัวขนาด 470K นะครับ ค่าขาดไปแล้วนะครับ ขาดอยู่นะครับ ตรงนี้ลายร่อนนะครับปิ้นร่อนเลย นะครับ เพราะว่าลายตัวนี้มันจะมาถึงกันนะครับ ต่อเชื่อมกันเข้าระหว่าง R อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไฟ 220 โวลต์เข้า เพื่อผ่านตัว R เพื่อ จะผ่านเข้ามาในตัว Opto นะครับ ตัว Opto มี 2 ตัวนะครับ ตรงจุดนี้ ผมถอดออกมาแล้วนะครับ จะมี R ตัวนี้กับ Opto ตัวนี้นะครับ ไอตัวชุดเนี้ยมันจะมี 2 ชุดนะครับ ตรงนี้ชุดหนึ่งตรงนี้ชุดหนึ่งแต่ว่าชุดเนี้ย ผมยังไม่ถอดนะครับ เพราะว่า R ตัวนี้มันไม่ขาดนะครับ แต่ว่า ลายปริ้นขาดนะครับ แต่ R ไม่ขาด แต่ตัวเนี้ย R ขาดแต่ลายปริ้นยังโอเคอยู่ เพราะฉะนั้นถ้า R ขาดเมื่อไหร่ Opto น่าจะพังนะครับ ก็ชุดนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาลอง test นี่นะครับ ถอดออกมา ก็จะมี opto 1ตัวนะครับฟิวส์1ตัว R 1ตัว ส่วน C นี้ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งนี้ มันอยู่ในตำแหน่งนี้ มันถอดตรงนี้ยากก็เลยต้องถอด C ออกมาก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวผมไล่ใส่อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ลองไล่ลายใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าจะมีลายตรงไหนขาดอีกหรือเปล่านะครับ จะลามมาถึงตัว R ชุดนี้ชุดนี้หรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องลองนะครับ ยังไงต้องใส่ชุด opto ก่อน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อ ครับสรุปก็คือจะต้องเปลี่ยนR อีกตัวหนึ่งนะครับ R ขนาด 100K นะครับ คือมันบัดกรีไม่ติดนะครับ ตัวที่ผมบอกว่า มัน เป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ สรุปก็คือเปลี่ยน R 2ตัว กับ opto ตัวหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณจุดนี้ ก็จะมี R 2ตัวนะครับ2ตัวนี้ กับ opto ตัวหนึ่งนะครับ ฟิวส์ตัวหนึ่งครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่างานมันเป็น งานตัวเล็กนะครับ อะไหล่ตัวเล็ก ซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะ ประกอบใส่อะไหล่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ก็ประกอบอะไหล่แล้วเรามาลองดูนะครับว่ามันมีอะไรช็อต อยู่หรือไม่นะครับ หรือ จะกลับมาทำงานเป็นปกติหรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาเปิดไฟ AC เข้ากันนะครับ นี่นะครับไฟ AC ไม่ช็อตแล้วนะครับ มันมีปัญหาในฝั่งของ AC นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไฟ AC ไม่ช็อตแล้วนะครับ ก็ในเมื่อไฟ AC ไม่ช็อตนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทดลองทดสอบลอง run ดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้มัน run เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องก็ใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะไฟ DC ยังไม่ได้เอาเข้านะครับ นี่นะครับ เปิดเครื่องติดแล้วนะครับ ไฟ AC พร้อม เพราะฉะนั้นมันต้องรันนะครับ รันแล้วนะครับ ดูวัตต์นะครับ <coughs> ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ยังใหม่ด้วยแหละนะครับ ได้ 100 วัตต์นะครับ ตามสเปคที่เราต้องการนะครับ ก็คือตั้งแรงดันไปที่ 42 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ จะได้ 100 วัตต์ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมประกอบปิดฝา แล้วมา test ที่วัตต์สูงๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผมก็ประกอบลง body ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องทำความสะอาดเพราะว่าเครื่องเขายังใหม่กริบเลยนะครับ ก็อะไรที่จะเปลี่ยนก็จะมี opto 1ตัวนะครับ R 2ตัวแล้วก็ฟิวส์1ตัวนะครับ ก็เป็นอะไรที่ตัวเล็กๆก็ค่อนข้างที่จะยากในการถอดใส่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยนะครับ เปิดไฟ AC เข้านะครับ นี่นะครับไฟ AC เข้าไม่มีช็อตแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test กันสัก 500 วัตต์นะครับ ว่ามันจะทำงานเป็นปกติทำได้หรือไม่นะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก็ run แล้ว เดี๋ยวเราไปดูวัตต์กัน ถ้าได้ถึง 500 วัตต์ก็โอเค ถือว่าจบนะครับ ในการซ่อมครั้งนี้ ดูกันขึ้นไปเรื่อยๆ พอดี power supply ผมเนี่ยสายมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สายมันเล็กมันร้อน พอมันร้อนแล้วมันตกโหลดค่อมที่สายนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยดันนะครับ ไม่ค่อยดันขึ้น นี่นะครับ ต้องหาสายมาเปลี่ยนแล้วนะครับ สายมันร้อน มันโหลดอยู่ในสายนะครับ ความร้อนมันก็เลยทำให้ไม่อยากจะขึ้นนะครับ เอาแค่ให้เห็น 500 วัตต์ก็โอเคแล้วสบายสบายนะครับสำหรับตัวนี้ รันได้สบายแน่นอน ไม่มีปัญหานะครับ ขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวมันตัดเลยนะครับ 500 26 29 31 38 41 โอเค มันก็จะรันอยู่ประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปสูงสุด 541 วัตต์นะครับ ไม่มีปัญหา ก็จบไปนะครับสำหรับตัวนี้ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ ใช้บริการด้วยกันมาตลอดนะครับ ก็จะดูแลให้ ต่อเนื่องนะครับ มีอะไรก็ทักทายเข้ามานะครับ โอเค ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบ ยังไงก็ฝากกดติดตามในช่องของผมไว้ด้วย จะได้เอาไว้ดูคลิปหน้า คลิปต่อไป คลิปนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีนะครับ